โอ้
โอ้ มาเยืองจีนายพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง
ว้าไวแท้
แฮ่นะลุงเนาะ
อืม
เฮ้ขนาด
โอ้ไม่ได้กินหรอกอย่างเงี้ย
<laughs> บ่ได้กินดอกลุงว่ะ
เออรู้บาท อืม
เออที่แท้น่ะมีบ่ในเฮือนน่ะ เมื่อเอาบ่ลุง ไปเอาบ่
ไปเซิร์ฟเปิลนี่เลยก่อน
ซิมเปิลมันก็เนาะ
อืมตัวแรกถ้ามันคือแล้วค่อยมาใหม่
มือใหม่ก็เนาะ
เออ
จังก็จังคอยชื่อโคม
ใช่แล้ว
เฮ็ดให้ฝนตกใส่ก่อน อันนี้ก็มาหาเยืองจีนายพี่น้องเอ้ย
ดูบ่าวใครเอาครุมาใส่แล้วธรรมดาที่ไหน
โอ้เขียดน้อยบ่ ลงหาเยืองเขียดน้อยบ่ เขียดน้อยจักว่าลายกว่าจีนายบ่จัก อ่ะเยืองจีนายมันก่อนเนาะ
ก็ไม่คือเลยเว้ย
โอ้ย
โอ้ลูกมัน
ลูกมันก็เอาลุงเลยบ่มีทางเลือก เนี่ยคือเรียนรีบเขาโลด
อืม
บ่แม่น มาหาเยืองจีนายครั้งแรกพี่น้องเอ้ยของปีนี้ ตอนนี้อยากบอกว่าบ่ค่อยมีปานใดเนาะ มันก็ได้จีนายสี่ห้าโต โอ้ยมันยังมีแต่ลูกมันน่ะ
อืม
ตัวน้อยๆจ้ะ หน้ามึงกว่า
อืม
มีแต่ตัวน้อยๆเนาะลุงเอาบ่ซ้ำนี่
ครับ น้อยเกิน
เนาะมันมีแต่ขี้
น้อย ไปไปทางไหนกันเลย
นี่นี่ลุงนี่ ตัวนี้พอได้อยู่
โอ้เปิดลิฟต์เลยเปล่า
นี่
ลงเลยนะ นะ
เข้าแล้วลุงเว้ย
โอ้ดูสิมันเหลือแต่ลูกมันซ้ำนี่
มีแต่ลูกพี่น้องเลยนี่ เห็นบ่
ไหน
นี่ลุง
โอ้ขี้แตกแขกตี้
นั่นนะลุงตัวหนึ่งนะ โอ้ยลูกลายเลยเนาะ ลูกลายขนาดเลย
ตัวน้อยๆ
มีแต่ลูก มันถ่าฝนอยู่พี่น้องเอ้ยฝนตกนี่มันก็สิใหญ่อยู่ มันมีแนวกินหลาย อันนี้มันบ่ค่อยมีแนวกิน
แล้วก็ส่งส่งที่นายเหมือนเราเลย
เอาไหมลุง ขนาดกบยังเหลือแต่กระดูกเนาะ
เอาไว้อีกให้อีก
ไว้เด้อลุง
เอาเปิดลิฟต์เลย โอ้ โอ้ไม่ได้กินหรอก ฮะ
ในไพ่นะลุงนั่นแหละ ได้บ่ลุง
เราจะได้มันดูสิเนี่ย
อึดด้วยหายากด้วย
ตัวกบยังว่าคือหน่อย
ตัวใหญ่เนาะ ส่วนลายนะมันก็ลายอยู่พี่น้องแต่มันลูกมันเห็นบ่ ลูกมันเต็มเลย มันยังมันยังบ่ใหญ่ มันก็มีอยู่คนฝนตกมาจากเทือสองเทือนี่โอ้ย
ให้มันมีหญ้ากินกันนั่นแหละ
แมน อันนี้มันบ่มีหญ้าให้มันกิน มันหลดโตยังน้อยปุ๊ ลายเด้อแต่มันมีแต่ลูกมันนะ เห็นบ่พี่น้องนะ ลายบ่แม่นว่าบ่มี แต่มันยังบ่ใหญ่
ครับให้ได้นะเข้ารู้นะ งาน
ว่าแล้ว
พูดไม่ขาดคำ นะ
เอาบ่ซ้ำนี่ลุง เอาอยู่
มันจะมีอะไรกินไหมล่ะเอามาเอามา
เอาแล้วเนาะ ได้อยู่ซ้ำนี่
มันก็
ใครก็บ่ได้
ก็ไทยนะลุงมันขนาดนี้เยอะแยะ
เอาแต่ชนลายเอาแต่ตัวปีกเนาะ
ครับเอาแต่ตัวเป็นปีก
โดย
นั่น
อีปูนี่ละลายลุงเอ้ยนี่
นั่นแหละมันกรีกกรีกอยู่นะ
เห็นอีกเลย โดย
นั่น
ทางพุ่นบ่
ครับ
ทางพายประดำผู้บ่
นั่นแหละ
ปะ
กรีกกรีก
โดย หาอยู่หากินคือเก่าพี่น้อง มันก็พอมีอยู่แต่มันตัวน้อยเนาะมันบ่ค่อยตัวใหญ่
เราจะเข้ารูก่อนนะ
เข่าเลยตัวหนึ่งลุงเอ้ย
เออ
มาจับดูลุงตีนมันสิหลุดเลย
เออ
นี่ นั่นแหละ นั่นแหละ ตัวเมียนะเข่าไปเลย
เออ
หูเกี้ยงๆนี่อย่าว่าเด้อว่าหูกบหูเขียด
อืม
หูจีน่ายคักๆหูเกี้ยงนี่เวลาเขาขุดก็คือกันเนาะ
ครับ
ขุดถึงแล้วก็เห็นแต่จีน่าย
เดือนไหน ก็ส่งทางตามหญ้าเงี้ยข้างเงี้ย
เออนั่นนะลุงนี่
นั่น
เนี่ยนี่ได้แน่นอน บ่มีเขาหุ้ง
โอ้
นั่นเลย นานแล้ว
ไม่ตำทั้งมือเสียแก๊กเดียวไหมนะ แขกตี้แล้ว
แขกตี้ไปว่ายังลุง
ที่แตก
โอ้โห เละแล้ว
และและตุ๊เป๊ะเลย
เละเลยนี่คันปกติมันต้องแบบนี้เนาะ
ครับ
หญ้าแบบเฮาบ่ได้เฮ็ดนี่เด้พี่น้อง
อืม
มันสิลายเด้
ตัวเขียวนี่มันมาขึ้นมาอยู่ข้างบน
โดย
มาหากินหญ้า
มันเห็น ไปบ่ มีบ่หน้าบักห้วย ปะลองไปเบิ่งจังกลับมาคันบ่แนวใดก็ได้ มันจัง บ่มีแต่หญ้าลายเนี่ย โดย หน้าเหือมันหักไข่ก็แถวมีตัวเพื่องเด้
หาดูตรงไหนแถวหน้าเปียกๆแถวไหน ถ้ามียิ่งก็สูบสระใหม่ๆยิ่ง work เลยนะ
จีน่ายนี่ลุง
ครับ
มันกินน้ำบ่
ออกมา ทั้งกินทั้งแมงกะชงแมงกะชอนเพียบร้องเซล
โดย จีน่ายทางบ้านผมนี่มันกินน้ำค้าง
แล้วก็ไอ้นั่นด้วย
เพราะว่ามันแรง
เก็ดโม่นะโอ้ย
อ่า
ชอบมันออกมากินน้ำด้วย
โดย อีหยังจะห้องจิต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 
อืมคลิกคลิก
มันแม่นอยู่ว่าแมงจีน่าย
เดินถ่ายวันนี้นกนะบินเต็มบุ๊บแล้วเนี่ย
ดู
ถ้าเป็นไทยในต้นไม้เยอะงี้เป็นเสียงนกเขาบินแล้วเนี่ยฮึ่ฮึ่เลยเนี่ย
นกเขาหลายเด้ทางพุ่นเนาะ
ครับ
ทางเฮานี่โอ้ยมันบ่ค่อยมี
เดินผ่านนี่ตอนนี้นกเขาบินแล้วเนี่ยฮึ่ฮึ่ นี่ต้นไม้นี่ต้องไปท้องเขาจุ
ใส่เบิ่งมีอยู่บ่เขตน้อยนี่ โอ้ยขี้เหงื่อก็หลายอีหลีหลอเนาะ
นี่บอก
เทื่อนี้มันแห้งโพดเลยลุง
อืม
ไปเบิ่งหม่องนี่ บ่มีพี่น้องเอ้ย ลองมาเบิ่งแถวนี้คันสิมีหม่องนี้แล้วสิไข่แน่ เพราะมันยังชุ่มแน่
เขามาจุดเถอะพอเรามันเละหมดแล้ว
เอาเข้ามาจูดเฮ็ดหยังอันนี้
ครับไม่รู้
เอาตอนน่ะเฮามาคือบ่ได้เป็นหยัง
เออตอนนั้นมาแย่มดแดงมื้อนี้ก็ยังยังอยู่
เออมือมาค่อยเขียดนะ
ว่ากูเขียนยังมึกแย่มดแดงว่านนี่นะ
ไฟยังลุก
เขาเขาจูดมื้อนี้บ่เดี๋ยวนี้
งู
โอ้งูคือลายแท้อันนี้
งูกินกบ
อยู่ไผอยู่มันอยู่ไผอยู่มัน งูกินกบกินเขียด
งูกินกบมันจะมาเซิร์งกันเปล่าตัวเมียกับตัวผู้
โอ้ คัน
น่าจะเชิงแล้วล่ะ
ฮะ
โอ้เขียดตะปาดนะ
มันจะมากินเขียดหรือเปล่า
น่าจะเชิงแล้วไป
มันจะมากินเขียดตะปาดมั้ง
เออบ่มีเด้อเขียดก็ได้มันแห้งโพด
มันจะมากินเขียดตะปาดเหรอ
ดู โอ้ยเขามาจูดเอาหยังเนาะ
ก่อนน่ะ
บัดเฮ็ดปวกออกก็ลุบแล้ว
นี่ตอไผ่ตัวนี้มันยังนั่นเลยยังไหม้ยังไม่หยุดเลยวันนั้นน่ะ
มื้อใดลุงเขาจูดนะ
มีลูกอยู่เนาะเช่าเนาะ
นั่นน่ะเออ ตรงนั้นแหละ วันที่มาแย่ไข่มดแดงวันนั้นไงเมื่อวานก่อนน่ะที่เรามาน่ะ
วานนี่
เออวานนี้เฮามายาเขียดมาแดงนะ
เออ นั่นแหละ
นั่นยังลูกเธอระวัง
อืม
อืม
เออจะไปไฟมาจุ
ป่ะปะ
แต่ว่าผมมีเกียรติ
น่าจะเริ่มได้ยินเสียงแล้ว
ทางนี้คือมีเสียงแน่เนาะลุง
อืม ไปไหนแล้วเมื่อกี้
ไหนลุง คนละโตบ่
อืม
ตัวหนึ่งคือกระโดดไปทางพี่เนาะ
ครับ
ตั๊กแตนบ่
สงสัย
หรือจีนาย
แล้วตั๊กแตนเยอะเงี้ยนกเอี้ยงเยอะนะนี่ที่เป็นที่ไทยนี่ ฝนตกใหม่ๆช่วงตั๊กแตนกำลังออกกำลังโตนะ
โด นกเอี้ยงมาหากินเนาะ
อืมเสียงอะไรกิ๊กๆ
เปลี่ยนเยื่องบ่ลุงลุงอยากเยื่องอยู่
บอกเอาเลยลุงสายตาไม่ค่อยดี
เอารถเนาะเพราะว่า มันบ่ค่อยมีปานใดเนาะ
อืมไม่ชำนาญมันดึกแล้ว
โดย
สายตาไม่ค่อยดี ถ้าส่องกบโอเคอยู่
ผมกับพ่อปานนั้นแหล้วบ่ได้มาเยืองเฮิงเลยพี่น้องเออแถวแถวนี้มีอยู่เด้
บอก
โดย อ้าวลุง
ถ้ากบขาเบ้ายิ่ง work เลยกบขาเบ้า จูจูจู
คักขนาดบ่
คักขนาดเลย เอามือลูบเลยโว้ยอบๆเลย
อย่าว่าได้แค่ย่องซื่อๆย่องเลยบ่เห็นนะ
นั่น
เห็นสามตัวติดย่องบ่ได้เด้อจีนายแถวนี้ นี่นี่พี่น้องนี่
นอนบ่
นี่
อืม มันสิลงกันกันนี่มันงามกันเนาะ
ดูมันคือกับหญ้า
ครับ น่ะนี่เสียงมันน่ะน่ะเสียงมันร้องน่ะ
ทางใดลุง ไปตามมัน
นั่นนั่น นั่นกรีกกรีก
คันมีเสียงนะก็คือเนี่ยแต่ว่า
อืม
หมากหญ้ากระดกขนาดเลยแถวนี้ หญ้าดกขนาดเลย
นั่นกรีกรีกรีก นั่น นั่น เสียงบนคณานะหรือเปล่า
คันเฮาตามหาเสียงมันนี่บ่ได้กินได้ครับว่ายังกินได้นี่
อืม
มันแห แล้วก็มันก็จักมันเป็นไงมันต้องหาเยื่องต่างหากโลด
พอจะไปถึงมันมันก็
เออมันรีบเข้าหู
เลิกร้องแล้ว
เบิ่งลงมาให้ให้ผู้เคยเห็นก่อนลุงเออนี่ให้นี่คือ ถ้าเฮา
ไปอีกต่างหากนะเห็นแต่อย่างนั้นน่ะ นั่นนั่น
จับดูลุง
โอ้ยเด็กแขกตี้มาเลย ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
ไม่ต้องเอาขี้ออกเลย
เลาะไปเรื่อยๆพี่น้อง ถ้าแม่นหญ้ามันเกิดสีเขียวเนาะเฮาก็สิเยื่องง่ายได้ สีมันก็สิบ่คือเนาะลุงอันนี้หญ้าตายหญ้าเก่าเลย หญ้าตายแล้วมันสีคือกันอีก
หลงกัน
หลงกันเลย
ตอนนั้นมัน ถ้าหญ้ามันเขียวมันก็มองเห็นตัวมันชัดมันเงาได้ปีกมันนะ
ดู เออลูกมันลายเลย ตัวนี้มันพันน้อยตัวนี้เอาเลย แมงแมงสะดิ้งเด้นี่ แมงสะดิ้ง
อืม
แมงสะดิ้งเขาสิเลี้ยงโอ้
โน้แมงสดิง
อ้าวชมว่าแมงสะดิ้งนี่บ่เอาซั่น มันได้ลุงเขาสิเอาจัดเออโดย
นี่นะ
แต่มันตัวเล็ก
จะขี้เลยเงี้ย
เออไม่ต้องไม่ต้องใส่
ใช่ ถ้ามันไข่พอกินอยู่มันแมงสดิ้ง
พอ แมงสะดิ้งจักหน่อยเขาก็มาขายแล้วเขาเลี้ยงเด้
อืม
ทงละสามบาทว่าได้หลายเลยลุงเอ้ย ไข่นี่เต็ม เออ ไข่เต็มท้องเลยได้เขาเจ้าเลี้ยงมาขายนะ
ที่ก็ทอดขายเนี่ยนะ
โดยแมงสะดิ้งนะแต่เขามาขายเป็นสดๆเลยได้
ที่กระโดดดึงๆเลยนะ
โดย
ถ้าไทยตลาดนัดก็ทอดขายสดๆเลยไหมน่ะเขาตักมาทอดให้สดๆเลย
ไม่ เออนั่นแหละเขาเอิ้นแมงสะดิ้งอยู่พี่ อยู่ไทยเขาเอิ้นอิหยังลุง
จิ้งหรีดน้อยจิ้งหรีดขาวนี่แหละ
เออมัน ตัวน้อยเขาเอิ้นจิ้งหรีดน้อยเนาะ เลาะเบิ่งให้ดีก่อนพี่น้อง
ไทยทอดกันนะนะไปมาไปมาตรงเลย
ต้องใจเย็นๆเฮาช่องจีนาย ย่างไว้โอ้บ่ได้กิน คันเยื่องเขียดยังว่าเยื่องเฮาในตามัน นี่เด้อพี่น้อง
ทุบอะไรไหมตัวน้อยนี่
ตัวน้อยก็มีเยอะ
ดูคุบแล้วคุบแล้วมันจีดีตัวน้อยมันแซ่บเลย
เออมันมันเนาะ มันมันก็ตัวใหญ่ แมงสะดิ้งนะนะ มันก็มีก็พังมันอยู่มันเป็นนาเหือเด้ นี่ มันก็บอกดูแล้วมันลายอีหลีเด้แต่ใครแต่น้อยอีหลีนี่
มันน้อย
แมงสะดิ่งนี่
อืม
น้อยเกินเนาะ
ครับ
น้อยกันนี่พี่น้องปีกนะมีแล้วได้พี่น้องเนี่ยมันน้อยนะเห็นบ่
อืม
ปีกมีผู้ตะไคร่ว่าเอาเลย
อืม
ไข่คือว่าเลยอังแนวมันดิ
ยังไม่ได้ถึง
แต่มันน้อยเกิน
อืมก็ได้ถึงสิบตัวมันยังไม่อิ่มเลย
เออ อย่าว่าได้สิบเลย <laughs> สาวตัว
อ่านวะนั่นนั่นนั่น
น่าสิตัวผัวกับตัวเมียพี่น้องเอ้ย
โอ้กบเราก็เสียชีวิตไปแล้ว นี่ โอ้ นี่
ได้ออกแรงแล้ว <laughs> บ่ถึกบ่ถึกบ่ก็เราสิบ่ถึก
ดื้อ อย่านะจะให้มึงกินเกลือนะ
<laughs>
อย่านะ เดี๋ยวมึงตกเรือ
ใช่เนาะ
เอาให้แบนไปเลย
ไม่เหลือแล้วแขกตี้เลย
เอาโลดซ้ำนี้ก็ได้บ่ต้องไปใส่ดอก
มันมีนั่นยัง
ยังเลย ยังไม่มีปีก
อยู่ไม่มี
ไม่เป็นไรพอดีเซ่
ใช่ส่องไปตามคันนาข้างๆอย่างนี้นะโอ้แดงแป๊ดแดงแป๊ด
เต็มเลยเนาะ
ครับใกล้ตัวดำมาเยอะถ้าร้อนๆนะ มันออก
โดยตัวดำนั้นได้มันตัวใหญ่
เพราะเขาเกี่ยวเกี่ยวไอ้นั่นไง
เกี่ยวข้าวเนาะ
เกี่ยวรถไงมันอยู่ใต้ตอซังเนี่ย
โดย
กลางวันก็หลบอยู่ใต้ตอซังกลางคืนก็ออกมา
พี่ลุงมาพี่ลุง มาทางนี้
คือบอก
ไปเลยตัวหนึ่งเอาให้มันถ่าอยู่หัน
เออ เออไปนู่นแหละ
ให้มันถ่าอยู่หันเอาตัวนี้ก่อน อ่ะลุง ส่วนลายกันเห็นเลยเห็นสองเห็นสามพี่น้อง ใส่ไปทางไรลุงเออมาตามเพิ่นมาจึงกลับมาหาเบิ่งทางนี้ใหม่
อืม
บางทีมันก็
จับหมดเลย
บางทีมันก็เห แต่มันก็ไม่สู้คน แนวหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย
อืม
ชื่อคู่มือก็บ่ไหว พอได้นี่นี่ลุงนี่
ไหน
โอ้ให้นี่คือเอาจับลุงจับ
ไหน
นี่ เอ้ยเรียบร้อย เรียบร้อยบ่ลุง
ไม่เหลือตายอย่างเขียดอ่ะไหน
นี่เลยนะ โอ้โห โอ้โห
โอ้
ประมาทบ่ได้เด้อ
ได้เรื่องเลย
กบเฮาก็ได้ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่าวไข่เห็น
อืม
แล้วก็
ลูกน้องจัดการ
น้องน้องเสือเป็นคนเอา นี่ลุงนี่ โอ้ยคือคือลุงให้นี่ นี่ เอ้ย
อืม
มานเลยพี่น้องมานเลย
มันไข่เลยบ่
นี่ มันเริ่มไข่เลยได้ลุง
อืม
อันนี้ขั้นบ้านผมนี่เอิ้นจีน่ายเด้
อืมที่ไทยมันจะใหญ่กว่านี้น้อยที่รุ่นนี้
โดยยังบ่เห็นจีหลีดได้เดียวนี่นะ จิ้งหรีดยังบ่เห็นเออสีดำนะเขาเออสีเอิ้นจีหลีดอันนี้ยังบ่เห็นจักโตเลย
น้องมันมีสีดำเลยเนาะ ที่ไทยมันจะสีดำอันนี้ก็เยอะสีแดง
เออบ่ค่อยมีบ่เห็นนะเดี๋ยวนี้
เขาไม่เงี้ยแต่เสื้อยังบ่ค่อยเห็นมัน
สูญพันธุ์แล้วป่ะจ๊ะ
อืม
ได้แต่ส่วนหน่อยนะ
เออส่วนลายมีแต่ตัวนี้เนาะ มีแต่ตัวแดงจีน่ายนี่กระโดดเร็ว
ตัวดำสูญพันธุ์แล้วมั้ง
ลางคนเขาก็เอิ้นนั่น จีน่ายผีปอบ
อืมอืม
มันกระโดดเร็ว มันหายโตไง
ใช่
เห็นแล้วมันกระโดดปิ้ว เลย
นั่นเสียงมันนะปีกปีก
เออนี่แหละชุมแดงนี่แหละลุงเอ้ย
นั่นแหละ
มันยิงห้องดังตัวนี้แล้ว
แมงเนี่ยบางทีเข้า เข้าหูน้ำเนี่ย
เขาว่าตอดเจ็บได้แม่งไง
มันเหมือนแมงปีกแข็งอ่ะ
เอออันนี้แหละแข็งแหละ
ครับที่มันชอบเข้าหูเด็กน้อยเนี่ย
โดยอันนี้แข็งได้นี่
เข้ามุม อืม
แข็งโป๊ก ข้อมันก็แข็งอีก เอา
มันจะจับดึกกระดึกกระดึก
จับด้วยลุงสองตัวเลยนี่
โอ้โห
นั่น
นี่นี่นี่ที่ตัวกำลังนี่
โอ้หลายพี่น้องหลาย นี่นี่ ได้บ่ลุง
ได้แล้วสองแล้ว
นี่ สาม
ทำอะไรไม่ได้พี่น้องเออ
พี่ลุงตัวหนึ่งพี่
ทำอะไรก็ไม่ใช่
ตัวสามตัวสี่ คือเน่พี่น้องโอ้หลายอยู่ทางพังนี่ ใครก็พังทางเฮาเนาะ
ครับ
เพราะว่านี่มันเป็นหน้าเหือเลย เห็นเน่
มันมองหาง่าย
โดยเฮาก็เยื่องหาง่ายเน่ พี่พี่ลุงพี่ สองตัว นะ สามลุงสามอุ้ยคือคือคือ
หักหน้าก่อน
คือโบหลายอยู่พี่น้องหลายอยู่หลายอยู่ ให้นี่ ให้นี่คือ
แต่งี้แหอีกว้าย
โอ้ยแห่เลย เห็นว่านี่เพิ่นก็
ไหนตัวหนึ่ง
นี่ลุงสองตัวเลย นั่นนะตัวหนึ่ง
มัน
มองมองหา
มันนัดกันมาเที่ยวตัวนี้
เออมองหามองหาสี่เนาะ
ครับ
มองนี่สามมองใกล้ๆกันเลย เออ ได้บ่ลุง
ได้แล้วสาม ในตัวหนึ่งพี่ตรงนั้นแหละ
นี่เอาเห็นเท่านี้ได้เห็นนะ
หมด ว้าย
เห็นสาม
บอก
สี่นะตัวผู้เฮาเอาก่อน
อืม
เบิ่งผมยังไปอีกก่อนนี่นี่นี่ตัวหนึงลุงเป็นสี่เอาอยู่ใกล้ๆกันเลยนี่
เย้
เออ อืมอืม
อืมอืม
อืม
อืมเอา
อืม
กระโดดสวนมาอีกไปไหนแล้ว
พูนพูนลุงพูน มันบ่รอดดอก พูนพูน เดี๋ยวมันชวนหาหมู่มันอยู่แถวนี้แหละกันนั่นน่ะ เกือบเข้าหู้วะ
มันจะแขกตี้อะสิ
ได้บ่ลุง
ไม่เหลือ
นะ
เรียบร้อย
โดย
งี้เสียดายต้องกินทั้งขี้เลย
<laughs> มันเอายาก
มันไม่มีอะไรแล้วนะ ถ้าใครกินทั้งขี้เลยนี่
โดยโอ้
มันกินแต่หญ้าป่ะ
ขอโทษขอไปพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง พี่ลุงพี่ โอ้ให้นี่คือเว้ย
อืม
คือคือพี่น้องกดไลค์กดแชร์รัวๆนี่
เดี๋ยวมันมอง มันมองยาก
เออมันมองยากนี่ แต่ว่าคือในให้นี่เนาะ
ครับ
คือว่า
สิบตัวแล้วมั้งเนาะ
เออเป็นเป็นชีพแล้วลุงให้นี่
ได้ไหม ครับ งานใครจับเอาจับเอาที่เนี่ย
โอ้โหทางเพิ่นก็แสดงว่าหลาย
ได้ครึ่งครุแล้วมั้ง
แม่นบ่ลุงนะบ่แม่นเนาะ
ใครได้ครึ่งครุแล้ว
แต่สงสัย อ่ะ
น่ะนั่นน่ะ บอกเอาผมเอายิ่งกว่าเราอีก
เออ พี่พี่ลุงพี่
ก็ส่งไปบนคันนา
โดย
มันมาคืนหรือยัง
เป็นยังนี่
มาคืนแล้ว
นี่ ตะกี้เขาผ่านไปบ่เห็นเนาะ
ครับ
<laughs> กลับมาเห็นเฉย
กำลังเพิ่งออกหรือเปล่า
โดย กำลังออกเดี๋ยวไปเบิ่งมันชุดก่อนยังกลับมาให้นี่ โอ้ได้เป็นชีพเลยพี่น้องให้นี่ โอ้ไปพูนอีกก็ได้เฮา ให้ยาวไปพูนเลย โอ้ตัวนี้น้อยโพดว่าเอากระตาม มันยังบ่ทันมีปีกเลย แล้วมันก็โตยังเล็กเบิ้งให้นี่เด้
ใจนาที่เรานั่นเมื่อกี้บอก
นี่ลุงเอาไหมลุง ยังลุงให้ได้ ให้ได้
เนี่ย ที่เราหามตะกแตนเมื่อกี้บอก
เดี๋ยว ดูนี่เห็นอยู่ลุง เอาเลยเออ หนีบหนีบหนีบเออ
ทำแรงไม่ได้
นี่นี่พี่น้องให้เบิ่งใกล้ๆเบิ่งดูเอาเอาตัวไม้ตัวไม้
อืมโอ้ลงแล้ว ทำไมทำไม
ตัวไม้บ่บ่ยากดอกพี่น้องนาที่มีอยู่
มันไม่กล้าทำแรงหรือมันจะนั้น
เดี๋ยวเบิ่งก่อน โดยเดี๋ยวมันจะแปรก่อน เดี๋ยวหาตัวไม้พี่น้อง ใช้ตัวไม้เฮาอยู่ใช้
แถวๆนี่แหละ
แถวนี้เนาะ นี่พี่น้องให้เบิ่งใกล้ๆนี่
น่ะ อีกแล้ว
นี่
สองนี่ตัวใหญ่เหมือนกันนะ
ดู
อืม
เอาเลยลุง ปึ๊บนี่
อืม
อย่าคือจิรอตัวนี้เนาะ
ครับ
หัวโปโป
ตัวผู้เปล่า
เอาเลยลุงตัวผู้ลุงอันนี้ใบปีกมันกูดเด้
อืม
ปีกกูดนี่ตัวผู้เพิ่นว่า เสียแต่ไพ่มีอันเดียวพี่น้อง <laughs> กันสองอันนี่กับลุงนี่โอ้ย ปานนี้เต็มบึ๊บ
รู้แต่ใครจะเอาจับเอาได้ครึ่งคู่มั่ง
เออ ทั้งหน้าหนาสีลายก็ทั้งเฮาบ่จัก
นี่ นี่จะหน้าเดิมเนี่ย หน้านี้ที่เราเดินคิดตัวนี่
แม่นบ่ บ่แฮ่ลุงเลย
อืม อืม
โดย เก็บเลยลุงเก็บเลย พี่พี่ลุงพี่
ฮะ
ผมผมสิโซสเต็ปจับ
มาจับให้ชมเลยสิ
ปึ๊บโอ้ยตัวเล็กมากเลย
โอ้ย เอา
นึกว่าตัวใหญ่
นู่น ตัวน้อยอะไรกระโดดนี่
ปล่อยซะบ่ลุง
ตัวกระแตน้อย
เอาเอาโลดเนาะ
มาจับแล้วครับมีปีกแล้ว
แนวกินพี่น้องเลย
นู่น
โอ้ตะกะเตียนก็เอาโลดโอ้ยน้อยเกิน แถมจับยากอีก
นมมันไล่ไปไงตรงนั้นนะ
มีจีน่ายนี้
นู่นนู่น
มันไล่ยังกัน
กระแตบอกด้วยอะไร
เออไล่ตะกะเตียน นะลุงนะ แม่นบ่ ตัวน้อยบ่
อ๋ออ่ะ
เอาซะ
มา
พอยังได้อยู่เนาะ เก็บไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
พอจะได้คำหนึ่ง
โดยได้หลายเติบเลยเฮาก็ได้ ว่าว่าประมาณกับมานอยู่ตอนแรกคือบ่ค่อยมีเนาะลุงเนาะ
ครับ
อันนี้ถือว่าหลายแล้วนี่ได้ถ้วยหนึงเลยพี่น้องนี่
อืม พอจะได้กินอยู่
โดยไปอีกเลาะเลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเลาะเมื่อเนาะ
อ่าไปด้วย จะได้แต่ตัวมันน้อยเกินเนาะ
แมน มันบ่ใหญ่คือจิปม
ใช่โอ้ถ้า ถ้าจะดีแต่ขนาดนี้
โอ้ตัวน่ะใหญ่ลุงนะเอาตัวน้อยก่อนก็ได้ลุง
นี่
มีลายไส้ลายไส้พี่น้องนี่ตัวนี้ของใหญ่เลย
นี่ที่ไทยมีแต่รุ่นนี้แหละส่องไปมันเหลื่อมงี้แหละ
คือได้เนี่ยนี่เนาะลุงเนาะ
ครับอืม
ตัวนี้ใหญ่เลยพี่น้องนี่
อืม
เอาเลยลุงเอาเลย ปึ๊บโอ้ย หมอนม้วนพี่น้องเลย
นี่ตัวเมียหรือเปล่ามันไม่ค่อยกระโดด
ตัวเมียบ่ลุง
มันไม่ค่อยแห่เท่าไหร่
เด้อ โอ้ผู้ตัวหนึ่งลุง พี่พี่ ผู้ คันมันแป้นนี่นี่ง่ายได้เยิงเห็นง่ายนี่โอ้ตัวนี้ก็ใหญ่เนาะโอ้แท่นี้มีแต่ตัวใหญ่โอ้กระโดดเด้อ
มาแล้ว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 
เช็ดเช็ด
มา
เช็ด
อืม เห็นเลย
เรียบเรียบร้อยป่ะ
ไม่เห็นเลย
นั่นลุงนั่น ในไพ่นะ มันบ่เห็นดอกอีชานมนี่ ระวังมันขับมือเด้อลุง
เบิ้ง โอเค thank you
Thank you ขอบใจที่เอาให้
อืมคุบให้โดนเล็บมันพอดี
ผมว่าบ่แม่นดอกมันคูบให้เนาะมันสิกินเอง นี่ลุงนี่ตัวใหญ่ สองตัวเลยตัวพี่ตัวหนึ่งเอาตัวนั้นก่อนลุงอ่ะ นั่นแหละนี่ตัวหนึ่งนี่
เนี่ยดูสิแทบจะไม่ทันมันอ่ะแป๊บเดียวเกือบหลุดมือแล้ว
ดู เกือบรุดเลย
เออใส่ตัวหนึ่ง
นะลุงนี่ ในกอเพื่องนะลุงอ่า
อ่อนๆเนาะ
กำลังมันกำลังสิเป็นปีกเนาะ
ครับ
ป่ะ
ไปเรื่อยๆข้างในอีก
เรื่อยๆพี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์รัวๆพี่น้อง ตอนแรกคิดว่าสิบ่ได้สุดท้ายก็โอ้ได้หลายเติบ
เราจะไม่ได้กินซะแล้วพี่น้องเอ๋ย
โดยเบ้าไข่เพิ่นก็ จักอยู่ผู้
นะ
ผู้ไป อยู่ทางเทิง
เดิมเด้อ กำลังหมานบ่กำลังหมานบ่
กำลังมานต่างคนต่างมาน ได้ก็บ่ลื่นกันหลายดอก มันบ่คือกบเด้อกบนี่กันผู้มานกับมานก็ลื่นกันได้เนาะมันตัวใหญ่เด้
ครับ
อันนี้มันตัวบ่ค่อยใหญ่ นี่พี่น้องผลงานเฮาก็ถือว่าได้หลายเติบนะลุงเนาะ
ครับพอได้กินอยู่ด้วย
แม่นผู้
นี่ไง
ได้อยู่ถ้วยหนึงผู้ได้พี่น้องเอ้ยผู้
ได้ไหมได้อยู่นะ
ได้อยู่ลุง เอาใส่ผักหลายๆ ปะเมื่อพี่น้องเอ้ย
ไป
คลิปนี้ก็ขอลาเลยพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าสบายด
กลับแล้ว สวัสดีคีรับนี่ไงงานร้อย
แหม่
ไม่เหลือ